ไม่ต้องแอบกันเดินยิงกันนี่แหละนะ
อันนี้โหมดอะไรนี่
Deathmatch
Deathmatch ครับ deathmatch
อ๋อ
ใครเขายิงปืนในเสียง โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วด่านนี้จำไม่ค่อยได้แล้วอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย เชี่ยด่านมันกว้างไงประเด็น
เป้ามันเป็นโอ้โหเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เกือบตาย
First Blood ไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ เฮ้ย เดี๋ยว
เกือบตาย
เสียงใกล้มาก
MP5
กูยิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ MP9 MP9
MP9
MP9 เก็บเสียง ก็เสีย damage เบาหน่อย damage 9พอๆกับไบสันเลย
ทำไมมันแหลกจังวะเดี๋ยว
เฮ้ย
เป้าเหรอ
เดี๋ยวว่าจะหมด
เอ้ย ไม่ตาย
โอ้ยสับปืนไม่ทัน
มันแหลกมันแหลกวะผมแหลกวะ ที่อะไรวะ
เออ
ก็ปกติ
อยู่ก็แหลกขึ้นมา
ไม่ได้จะซื้อปืนนี้ไอ้เหี้ย
อ้าวซื้อปืนเลยอะ
โอ้ย เอาอะไรไม่กูเนี่ย
เอ้า
ลา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณเบียร์ตึงยังวะ อ่ะโอ้โหโนตี้ เอ้ยขอปืนนี้มาเล่นดีกว่าไหนๆกูสั่งซื้อมาแล้ว
เออ
ยังไม่ได้ปรับสแต็กใครก็ 249
เจ้า เฮ้ยเล่น MG เลยหรือ
ไม่เช่นกัน เฮ้ย K2 เลยระดับไหนแล้ว
มี เล่นกันเลยแหละว่าไม่มีหัวทองอ่ะ
K2 บ้าเลยไม่มี
เอาไม่มี
เออ
ผมนี่แหละเพิ่งซื้อมาเลย โอ้ what เข้าหัวได้ไง้
เฮ้ยโอ จะจิ้มมีดโดนนั่นไปก่อนลากไป
เอ้ยสแต็กนี้ก็ดีนะแต่แค่ยิงรู้สึกลั่นช้านิดนึงเลยเดี๋ยวเพิ่มลั่นนิดนึง
ไอ้เชี่ยไม่ใช่เจ้าปืนนี้โอ้
ว่า
อะไรวะ 249เลยเหรอ
โอเคหันหลัง
มีคนเป็นแลมโบ้นะฮะจังหวะนี้
เนี่ยสิกัน
มา M249 บ้างรอบหลัง
เช็ดกูเดินไปแล้วยังไม่เจอใครเลย อยู่ในการ โอ้ย วนมาตรงนี้กี่รอบแล้วเนี่ย
นี่เรากำลังเล่นซ่อนหาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เท้าใครวะ
High Six Deathmatch
อุ้ยไอ้หัว จู่ๆก็คิดว่าโผล่มาแล้วก็โผล่มาอะไรครับ
โอ้ย
เฮ้ยหนืดอะไรอ่ะเฮ้ยผมหนืดอะไรอ่ะ
ไหนนี่ เนี่ย อ่ะ
ไอ้เชี่ยกูบอกว่าไม่ได้จะซื้อปืนนี้โอ้
อ่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
มันเนี่ยมันสุ่มเอา
ปืนอะไร
M249 มาให้เนี่ย
กำ
อ๋อ
แม่งเปลี่ยนไม่ทัน
ไม่ได้
ถ้าเกิดเลือดมาไป
ไม่ได้เซ็ตปืน ไม่ได้เซ็ตปืน
มันจะ
เอือ
เอื้อ
เฮ้ย
มันเอ๊ะมันเอาสักไอ้นี่ยิงได้เหรอ
อุ้ยโอ้โห M249 มันปาดหัวรัวๆเลยเว้ย
ไม่ชินด่านด้วย เออ ไอ้เหี้ยนี่ทำไมมึงรู้ว่ากูอยู่ไหนวะ
สุ่มด่านเจอด่าน ด่านอะไรก็ไม่รู้
เหมือนรู้ map เลยอ่ะกูไม่รู้ map เลยเนี่ยเดินงงๆอยู่เนี่ยไม่น่าสุ่มเลย
ไม่ต้องไม่รู้ผมก็เดินมั่วๆไปเนี่ย
ก็เจอคอนแทคอ๋อบนหัว
เอ้า โอเค
นี่ไอ้หมอนี่มันหลายทีแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เจนัท5เลยเหรอ
แปลกๆอ่า
มาภาษีสมบูรณ์ไม่ได้อะ
ไอเล่นจีนัดไฟวะ
เออเออ เดี๋ยวก่อน อ๊ะ เข้าหัวเฉย
เอื้อ
เอ๊ะอะไรแวบๆ
หลับไป
<laughs> จิ้ม
หลับไปแล้ว
จิ้มเอาเว้ยเดี๋ยว
แวบหลับไปเลย
จิ้ม จิ้มเรียบร้อย จิ้มเอะ ฉันโดนค้อนต่ออีกแล้ว
เฮ้ย ใครมันแอบวีวะ
อะอะ
เฮ้ยคิดเดียวว่ะเฮ้ยของจริง
คิดลำเดียว
เดลี่ออนเกมกับคุณเบียร์ สหายคุณเบียร์นะคนนั้น
ใครอ่ะ
คุณเต้ไงคุณเต้ออนเกมเอ้าโนตี้เด็กอ่ะ
เขาจะเล่นซอมบี้คลาสสิกเราเล่น deathmatch กันแล้ว
เฮ้ยช้าโนตี้มีไวไอทิงโกเอนะศูนย์นะอ่ะเฮ้ย
แสดงว่ามาช้าไป
พอแล้ว
เอะ ฮะเสียงเกิด
จะเล่นต่อเลยเหรอ
จิ้มอะเจะ
อัพ เข้าหัว
โอ้
แค่ไงหัวมันอะ ไอ้กูมาอยู่ไหนเนี่ย
เอือ โอ้ A50 พิงโกด้วย
ระเบิดด้วยเหรอมีระเบิดด้วยเหรอ เลือดผมโลอยู่แล้วอ่ะ
สับไม่ทัน
โอ้ยเดินไม่เจอใครเลยจ้ะ เออ
เอือ ลูดแล้วก็ลูด อ้าว
ทำไมด่านนี้ไฟมันเผาวะไฟมันไม่ขยับโดน damage อะ เดี๋ยวเนี่ย
ไปไหนจ๊ะมาโด
อู้อะเอะ
ไปไหนจ๊ะ
ได้ยินเสียงคนนะได้ยินเสียงคนยิงแต่อยู่ไหนกันวะ อ้าวนี่ไง
โอ้ย
ไม่หูฝาดได้ยินเสียงอ่ะโอ้โห
Machine Gun Engage
ไม่ไหวพี่เราจะเป็นของสกิล
ถ้าใส่หูฟังด้วยผมมาเล่นกับลำโพง
เอาเท่า เฮ้ย
เอาไปโดน
เจนัทมาไงวะ
ไม่โดน เป่าเบียวสวัสดีครับ
เออวันนี้คุณเบียร์
โอ้เข้าหัว
วันนี้คุณเบียร์จะพี่เหรอ
ไม่ทัน
เบียร์เกิดแบบว่า
อาจจะ
เฮ้ยมีคนเปิดได้อีกแล้วฮะ แข่งกันเปิดจัง ไม่มีจากไหน
เออ
ประเด็นสุดได้ทางกว้างนั่นไงประเด็น แม่งหากันยาวใช่ไหม เพราะ เฮ้ย เล่นเล่นเกมเกรนอะไรไม่รู้เนี่ย
เอนัดห้าว่ะ
เออ
เลือดผมโล
เสียยิงระเบิดใส่เขาโดนคิดมันแตกก็เลย เฮ้ย
โอ้คุณเต้
โอ้ยระเบิดโอ้ย
โดนกูจิ้ม
จุดจุดจุด
บอม
เต้โดนผมจิ้มเลย
ปืนบอมยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
หึหักเข้า เออ
วันนี้อ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ ระเบิด ไม่เงย
อะไรวะเนี่ย
ไอสัตว์ปืนก็เหลือเกินจริง
เอ้าเดี๋ยว M249 เราสลับตอนไหนเนี่ย
อ้าวมานี่
เดี๋ยวผมถือ MG3 อยู่ไม่ใช่หรืออยู่ๆก็ M249 เออเออ
เอา
แล้วอ่ะ
เฮ้ย คุณเบียร์ได้แบบ เดินสติไอ้สเตลิ่งไถ่เดี๋ยวนะลูก
เออ
มันมีแค่50 นัดใจเย็นๆแจกกันไม่ทันแล้วเนี่ยกระสุนเนี่ย
เออ
มันเต้เขาจะจ้วงผมแล้วโดนผมจิ้มคืน
ปล่อยก่อน
เพื่อนั่งยิง
ถ้าเจอได้ผมจิ้มหน่อยดิ ขอจิ้มหน่อย อยากจิ้มว่ะ
โอ้ เล่นคูก้าเหมือนกันเหรอเราอ่ะ
ตัวแม่งดีเยอะมาก เฮ้ยขออะไรกันนะเอเคเนี่ย
โอ้โหลูกสอง
AK ลูกซองว่ะ
ลูกซองควง
เฮ้ย
เวอร์ชันสวัสดี
อะไรวะเนี่ย
เอาจะ
ซื้อเลย เอ้าโอ้โหไวเกีย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ จะมาจังเลย
โอ้โหแม่ง
เออจะ
นะ
หลังเข้ามิติ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วล่ะ ตัวระเบิด
แมว
ขอเล่นปืนนี้ก่อน
Fire in the hole ว่างเปล่า
เฮ้ยนี่ผมเล่นปืนนี้เว้ย ปืนที่
ยิงอะไรวะ
สามารถมา
โดนระบาดโดนคุณเฉิน
เวทมนต์ ตัวมันแฟตอยู่ไหนวะ หาก่อน หาไม่เจอ ไหนอะ
เออ
อยู่นี่แหละน้องพีทกำลังสับปืนเล่นเลยฉัน
โอ้ยจริงๆตัวไหนก็ดี
โอ้โหลูกซอง
พอคนเยอะแล้วเริ่มมั่วดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวอ้าวอ้าว
เจกัน
ไอเชี่ยเจนัทนี่มันเล่นไม่เลิกจริงนี่
เจมส์เอสโอ้โห
เจนัทของเขาดีจริง
ไม่เกการ
ถ้าแม่นพอนะ
เล่นไม่เลิกจริง
เป็นปืนที่เป็นตัวกระสุนแบน
ใครใคร
ไม่เล่น
หลังคุณเฉินไม่เห็นอ่ะโอ้โหหันจะยิงผมอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
แป๊ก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 
ใครใช้ปืนซีซั่น3
เดี๋ยวอะ
เฮ้ย
sniper ซีซั่น3เสียงปืนฉีดน้ำ
เออคนจะเล่นเอสซันโน อะ
เออ
ใช้แต่ร้อยนัดเนี่ยไม่ใช้ปืนไหนกันแล้วนะ
เฮ้ยเขาใช้ไปเถอะ ขอดูเถอะ
อีกครับ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เท่แล้ว
เจอกันก็ดี
ผมว่าเจจีกันเนี่ย ชื่อเต็มมันคืออะไรไม่รู้ผมรู้แค่ว่าคือ G3 เออ เอ้า
เออเจ๊
โอ้โห โอเคลงมาเลยเนี่ย
ไอ้นั่นเข้ามาแล้วออกตัว อะไรกัน
คุณเต้
น่าจะคิดว่ากัน Deathmatch แล้วมั้ง
ยิงไม่โดนเมาลูกเม็ดเลย
คือ
อยู่มือก็แข็ง
เรียนดีกว่า
อุ้ย
หันมองไม่ไป
เกิดตรงหน้า เออจะ
โอ้ก็อยากงีดไง ผมมันหาคอนเทนต์อยู่แล้ว สายคอนเทนต์เรารู้จักมาก
อะไรแบบ
อยู่ไหนกันนะ
ไอ้เอส
กูเต้พี่แทงผม เต้ได้รู้ว่า
จะ for damage
ปืนบิดมาชิด โอลิชิต
โอ้เป้าบานเดี๋ยว
โคตรบาน
เอ้า มาไงเนี่ย เดี๋ยว
แล้วเฉินถือค้อนมาเมื่อกี้
กำลังจังหวะฟาดคอนพอดีด้วย
ผมเนิร์ด ผมแหลก
เดี๋ยวเวลาเลมโบ
ที่เด็กนี่นาย
เลมโบไอเจ เจ็บเอ้า เอ๋อมตะอยู่
อะโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวผมไม่ใช่จะออก M249
ไอ้ชิคแม่ง อะไรวะเนี่ยค่าได้นั่งย่อใส่ด้วยเอกของจริงวะ ไอคนที่เข้ามาล่าสุดอะชายเขียว ของแท้
ไอ้เชี่ยไม่ตาย เข้าหัวไม่ตาย
แอะเลย โอ้37คิวเลยเนี่ยเพิ่งเห็นเอ๋
โอ้โห ไม่7 นัด 5แล้วมันก็ยิงดีเหมือนกันนะยิงคน
โดนเฉย
สวัสดียิบเฉินทำไมไม่หันหลังมาเลย
เฮ้ยเมาส์สปริง
อะไรคุณเต้อะไรจะเหลาผมเหรอ
เราอะไรวะอยู่ห่างไกลขนาดนั้น
โอ้ยไม่โดน
ทำไมเรายิ่งอยู่ที่หนึ่งยิ่งเป็นเป้าอันตรายขึ้นทุกทีเด็
หลังเข้า
เอ๊
เป็นเรื่องปกติ
พี่ระวังหลัง
ไม่พอ 60 คิว
ไอ้ด่านนี้ไม่ใช่ด่าน
เราต้องใช้มีดแล้ว
โอ้โห
เอ๊
เออโอ้โหคิดคู่
โอ้ โหคุณโกง
โอ้ลูกซอง
อุ้ย
ลูกซองเข้าหัว
โดนได้ไงอ่ะ โดนได้ไงไม่รู้เมื่อกี้
แม่งกระสุนหมดพอดี
ไม่ได้มันไม่มีความมั่นใจที่ยิงโดนเลยเมื่อกี้
โอ้
หลังก็มี
หายไปไหนหมดเนี่ย
อะไรวะ
ครับ อะไรเนี่ย
โอ้ยิงเป็นปืนชิบหาย
ใช่ด่านนี้ไม่ใช่ด่านเลยจริงๆตายเป็นผักเลย เฮ้ย
หลังเข้าอีกแล้ว
ปาดหัวเลย
โอ้ข้างก็มี
โมติคิว
เอ้ยไม่โดนสักนัดเลย <laughs> ว่าวทุกเม็ด MG3 ยิงไงให้โลกจำว่าวทุกเม็ดเลย
โอ้โหคนมา
อะไรวะ
โอ้โห ปืนบานเกินนี่เลยขนาดนั้น
สงสัยเราต้องตีบวกเป็นอะไรนะตีบวก9แล้วแม่นยำขึ้น <laughs> อย่า
ฆ่าเลย
ก็ถ้ามันบวกได้นะ
ไม่ เอาละฮะเราจะมาตีบวก10สวัสดีครับเรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่โดน
headshot โอ้ยเกิดอีกแล้ว
โอ้ยปืน
โอ้ยหลังมาโอ้ย ระเบิดตุ้ม
ระเบิด
เออ
เอ้ยแม่งเลยครับ
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เอ้ย เกิดไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวปืนฉีดน้ำ
ได้ปาก
ยิงอยู่ไหนวะเนี่ยตรงนี้ อยู่สมรภูมิเลยหรือเปล่า
อะไร
ลาซา
ไอ้เราปืนฉีดน้ำมายิงวะ
<laughs> ปืนฉีดน้ำยุค Extreme V6 กัน
เชื่อ ลงมายิง
ขออะไรแบบนี้ซองฟอง
โอ้ไม่โดน
มีข้างหลังก็มีต้องยิงใครดีไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ปืนแม่ง
ควายมาก
เฮ้ย อย่างนี้ต้องเล่นปืนนี้ว่ะ
คุณเต้จะลองผม
เออบนเข้า
ช่วยด้วย
สวัสดีครับ ไอ้เป้าบานเป้าบาน MG3 เป้าบานเลยกระโดดที ความแม่นยำหายไปถึง 90%
แม่นไปด้วย
เอาผ่านแล้ว
ใคร
เฮ้ย
แล้วใครให้กระโดดวะ
กระโดดยิงแม่นยำขึ้นสุดท้ายเป้าบานครับ
นะ
โอ้
คุณเต้ล้างแค้นกูแล้ว
ใครยิงผ่าน เซนมีแข็ง เอามาดิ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  ไม่นะสิมันมีคนมายุ่งกับการดูของเรา
ไม่โดน จิ้มไม่โดน หลังเข้าอีกแล้วโอ้ยน่าเกลียดจริงหลังเข้าเนี่ยเหี้ยตายเพราะหลังเข้าดิ
สปอนด้านหลัง แม่ง
โอ้ยโอเคอีกแล้วทำไมเหี้ยนี่แม่นหัวจังวะ นัดแรกคือโละ
โอ้ย ใครกูมีเอเป็นก็เก่งหมดแหละ
เฮ้ยบนหัว
ยิงจากไหนวะ เอ้า
นะลุงเซฟ
ใครสัตว์
ถ้าเกิดจริงหมดไม่สนใคร
โอ้ยเกิดโอ้โหโอ้โหสองข้าง
จะเหลาพี่เหรอพี่เหลาคุณนะ เออ
ใครเข้า ใครเข้ามีด
จะเหลา
มาจิ้มวะ
เอามีดเรา
พี่เลยไหมพวกนี้
สวัสดีครับ MG กระโดดเข้ากับยิ่งคุณเดี๋ยวไม่ใช่ เออ
ใครตัวเองอ่ะ
เอาละฮะนี่เราจะมาเล่น MG3 สาธิตการกระโดดเพิ่มความแม่นยำนะฮะสักพักเป้าบานฝ่าเดิมอีก
อ้าวลุงเซฟใช่
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ดอยปั้นป่ะ
อะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยไม่จิ้มไม่โดนเลย
ว่า
เออ
เกิดไหนวะเนี่ย หลังนี่
แม่ง
คิวสุดท้ายใช้มีดนะ ถ้าเอามาแค่ในเลย
โอ้ไม่โดนเลย
เอามาแค่
ได้ ใครได้คิวที่ 59
หลังเข้าอีกแล้วอ่ะโคตรน่าเกลียดเลยหลังเข้าเนี่ย
ใช้มีด
โอ้โห
อย่างที่มันกักโป๊
อุ้ยเกิดใกล้ no มาวัดดวงเอะโอ้ปืนพก
เฮ้ยสปอนด้านหลังอีกแล้ววะ
อีกแล้วเหรอ
ทำไมคุณโดนตุ๋ยหลังตลอดเลยวะ
เฮียโคตรเฮียเลย
เฮ้ย ทำไมตึงจังเลยดู
อุ้ยโดนเฉย
อ้าวมีดรอบนี้มีดแล้ว
โอ้โห
ใช่
โอ้
เอ๊ะ
สวัสดีพี่ ยากเลยนะถ้าใช้มีดอ่ะ
ฉันต้องจิ้มมีดให้ได้
อ่า
ทำไมมันสปอนน่าเกลียดจังวะ
มัน
โอ้ สวัสดีครับอุ้ยมันอมตะ
เป็น
จิ้มจิ้มเอ๊ะ
โอ้โหหลังเข้าอีกอ่ะดูดิอะไรวะคุณโดนตุยหลังอีกแล้ว
คุณเทมีดจิ้มผมอีกแล้ว
มีซิลอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวมันเกิดใกล้ วันนี้เอ๊ะ
อ่ะเกลือไม่ทัน
สปอนน่าเกลียดมากเลยแม่ง
ไอ้ นอก
สปอนดักหลัง3 ตัวติดบ้า
เออมีด้วย
สปอนดักหลัง